เมื่อกี้คุณแม่เสื้อเขียวเลยฮะเต้นฟ้อนหมอลำแต่หน้านิ่งมากไม่มีความสุขเลย นะครับเพลงมันมันมากแม่
เพลงมันเพลงมัน
แม่ฟ้อนแบบหน้านิ่งมากเหมือนโดนบังคับ
เขาขอเพลงเนี่ยเขาขอเพลงเนี่ย
ของแม่สุ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล
วอนรักด้วย
แค่นี้แหละ <laughs> บอกนะปาไม่อ่านแล้วมาขอ
มือสั่นนะ
น้าปลาไม่อ่านจะมาขอโทรมาอีกน้าปลาบอก
เพลง
วอนรักขอบคุณครับ
นานเท่าไหร่
อาจจะเป็นคนนี้นะครับ
เห็นป่ะขอด้วยสิอยู่นั่น <laughs> โทรเข้ามาเชียว
ครับ เดี๋ยวตามคิวคุณแม่นี่ก่อนวอนรักก่อน
<laughs> พี่ป้อมเนี่ย
ฟังเพลงมอนร้องไห้ โอ้ใจ เหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว แม่กระพริบตาด้วยสิ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอด้วยไม่ทันแล้วส่งโน้ตไปหมดแล้วเดี๋ยวให้แม่เจ้าถิ่นขอบ้างนะคะ
ขอขยี้ใจโอ้เป็นคนชอบเพลงนี้เนาะต้องแกะจริงจังแล้ว ขอบคุณครับ
พอแล้วเนาะวันนี้เนาะสำหรับขอเพลง
ไม่ได้บอกว่าแม่แก่บอกว่าจะแกะเพลง
ในไลฟ์สดเนาะ เพราะว่าแม่หน้างานเขามากันเขาก็อยากขอเนาะ
ใครว่าแม่แก่แล้วเล่า ใช่ เห็นอยู่เห็นก็รู้
เกรงใจเขาเจ้าภาพนั่งอยู่ข้างหลังหนูนะจ๊ะ
มือไม่เย็นสิ อันนี้ว่า
<laughs>
ครับอ๋อวันนั้นเผลอกลับบ้านแล้วอ๋อ
สัญญาณหายเหรอ
ครับ ครับหายแม่เลยฮะ คุณแม่นี่น่าเป็นพิธีกรเนอะ น่าเป็นครูนะ ศิษย์หนูศิษย์พี่โรงเรียนอะไรครับ
ทำไมอ่ะ
จันทร์เกษมอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปลาออกเลยครับ ขอบคุณครับ โอ้ผมพูดมาทุกวันเลยครับ
เป็นถึงคุณครูนะเนี่ยคนเนี้ย
ผมพูดทุกวันเลยฮะ เพลงแม่ได้ครับ โอเคฮะ
รักนะปานะคะค่ะรักค่ะพี่ป้อมค่ะ
เดี๋ยวก่อนได้ครับผมอยู่นี่ตลอดเลยฮะ
รักมากเลยค่ะ
ผมไม่ไปไหนหรอกครับ
แค่หนูไม่อ่านแชทเองแหมโทรเข้ามา
คุณแม่แต่งตัวอย่างนี้จะเดินสี่แยกนะหนูปล้นเลยนะ
ขอลมด้วยหนูขอลมตอนนี้เลยค่ะ ขอลมจริงๆไม่ได้ขอเพลงลมเด้
โอเค เอาใหม่ด้วยเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
หน้าเวที คือคืนเหลือเกินอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ ครับอาจจะเป็นคนนี้ อาจจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ พอแล้วจำไปแค่นี้เดี๋ยวลืมเนื้อและอายเขา โอเคครับ
ร้อนมากผอร้อนกว่าเมื่อวานอีก ใช่วันนี้ร้อนมาก
ขอบคุณครับ
ดูดิ อะไรนะ
เดี๋ยวจะ
ลมพัดแรงมะม่วงเต็มต้นเลยนะ
ขอบคุณครับ
มีลมมะม่วงแล้วนะ
ดูเพลงที่เขาขอมาก่อนแล้วกันนะ เดาใจฟ้านานเท่าไหร่ก็รอ เสียงรักเจ้าแบบเดาใจฟ้า ไม่รู้ว่าเทวดา จะเห็นดีด้วยหรือไม่ ผู้ชายปอนปอนนอนห้องเช่ารักเจ้าด้วยใจ แทบไม่เห็นความเป็นไปได้ แต่ใจก็ดันทุรัง นานเท่าไหร่ก็รอน้าป้อมขอใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเป็นอะไรกับเสกโลโซ อ้าวเดี๋ยวใจเย็นสิเสือขยี้ใจอะเดี๋ยวได้ขยี้แน่ละ
เขาจะสิงเสกอยู่แล้วค่ะ เขาจะสิงพี่เสกอยู่แล้ว
ฮะ วัยรุ่นใจร้อน ตบตารู้แล้ว นานเท่าไหร่ก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน พอแล้ว
8,400 นะคะค่าข้าวต้มตอนนี้นะคะ
สวยขยี้ใจแล้วก็รักจงรอ จะเต้นด้วยนะอ่ะพูดแล้วนะ สวยขยี้ใจนะ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี มีดนตรีหัวใจก็เต้นได้ อย่าอ้างเลยเมื่อกี้จะเต้นแล้วอะ
<laughs> มีดนตรีในหัวใจก็เต้น
เอาใหม่ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี เต้นกลางเลย อ่ะหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ว้าว สวัสดีคนดู 3,500 ท่านนะคะ
ไม่เต้นเลยอ่ะ รักจงรอ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหาทุกที่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นค่ามปีเธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มี
เอายางไปรัดมั้ง
ไม่เคยจะหาคิดถึงของหลังออเตต้าของผอ.ขอแบบหวานๆนะจ๊ะ
ผอ.ฟังนะคะ
สุดท้ายเนาะ คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนดี
หวานเจี๊ยบเป็นไง
ขอบคุณครับ อ่ะรอบเพลงช้ามีใครขออะไรอีกไหมฮะ
เป็นไงเจี๊ยบไหมคะ 8,400 นะคะ แม่ตอนนี้นะคะใครจะมอบนะคะ
เธอคือดวงใจ
เพิ่มได้เลยนะคะ
โลกม
เรามาลุ้นกันว่าเพลงช้าเพลงอะไร
ีความหมา ย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการแม่ลืมพัดครับแม่ลืมพัดแม่
แม่ลืมพัด
ครับ
ทิ้งให้มาอะไรทิ้งพัด
เอาอะไรละกลัวเอาความหายของหายขอบคุณครับ
นภาได้นอนกี่ชั่วโมงในวันนี้
คอยนานที่อ่างทอง
นอนไม่หลับหรอก ออกมาก็ไม่ได้นอนหรอกนั่งรถก็ไม่ได้หลับหรอก
ขอบคุณครับใส่ไม่เข้าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยัดกระเป๋าได้ฮะ
เมื่อกี้จะนอนบนรถก็ไม่หลับหรอก
คอยนางที่อ่างทองอ่างทองน้องเอ๋ยถึงมองไม่กว้าง ไม่มีท้อดังอ่าง
เฮ้ยมีลมมานิดนึง
มีน้ำไหลหลั่งอยู่ทุกเวลา
ต้นไม้ยังนิ่งเลยแต่ต้นนี้สวย
ขอบคุณครับอะไรนะ เศรษฐีดินปั้น
คืนนี้จะหลับหรือเปล่าเนี่ย
มา
กินกาแฟไปแก้วแล้วเนี่ย
รักกับพี่มารักกับพี่ แม่เนื้อเย็น พี่จะพาไปนั่งเบนกินลมเล่นนะน้องเอ๋
อ๋อคืนนี้ไม่ต้องนอนเดี๋ยวนั่งทำอะไรภาคอีสาน 20,000
ย พอแล้วแม่ พอนะโอเค นึกว่าต้องการเพิ่ม
วันที่15ภาคอีสานให้วันที่15 20,000
อ่ะมา นางฟ้าตาน้ำผึ้งครับ